สวัสดีจ้าวันนี้อยู่กับน้องบาสตี้รีวิว วันนี้เราจะมารีวิวของที่สั่งซื้อจาก ลาซาด้า นะจ๊ะ วันนี้เราจะมาดูว่าของข้างในนี้คือของที่เราสั่งคือเพชรพญานาคเป็นจี้ห้อยคอ เราจะมาดูว่ามันจะสวยงามหรือเปล่า เรามาดูข้างในกันเลย ขั้นแรกก็แกะก่อนนะ อ่านี่จะมีเป็นกล่องเพชรพญานาค อ่าวางระวังไว้ก่อน ข้างในก็จะมีกระดาษใบนี้ใบหนึ่ง มันเป็นกระดาษ บาร์โค้ดที่อยู่ของเรา แล้วก็ที่อยู่ของเขา แล้วก็รายละเอียดของสินค้า ตรงหน้าซองนี้ก็จะมีของที่ว่าเป็นรูปของเรา แล้วก็แกะออกมา พอแกะออกมาเสร็จ ซองก็จะเหลือเท่านี้ ข้างในก็คือจะมีสองอัน อันแรกก็คือจะเป็นสินค้าเพชรพญานาคของเรา ก็คือจี้เพชรพญานาคสีแดง ก็ ก็จะเขียนว่าจี้เพชรพญานาค รหัส แล้วก็จำนวนหนึ่งอัน แล้วก็อันนี้จะเป็นรายละเอียดของสินค้าที่ ลาซาด้า ทำมาให้เรา อ่า แล้วก็จะมาดูเพชรพญานาคที่เราสั่งซื้อกันเลย อ่า พอเราแกะมา เราก็จะมีถุงดำถุงนึงเขาไว้ให้เราใส่เพชรพญานาค อันนี้ก็จะมีหินมงคล หินหยกมงคลเขาแถมมาเพราะเราซื้อมาสองอัน เราซื้อให้น้องแล้วก็ของเราอันนึง นี่เป็นหินหยกมงคล แล้วก็นี่จะเป็นเพชรพญานาคที่เราสั่งซื้อ ก็เป็นออกสีแดง มีสร้อยคอแถมด้วย นี่คือเพชรพญานาคราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท คลิปนี้ก็จบขอจบเพียงเท่านี้ ขอให้ทุกท่านได้สนุกกับการดูดูคลิปวิดีโอ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยด้วย ฝากติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ บ๊ายบาย